ของขวัญจุยมาไหม
โอ้ยโดนบุกยับเลย
ไม่ค่ะ
แล้วผู้ดูแล
ของผมก็ไม่มา
อยู่ ร้านกู
หรือว่า
ร้านกูโดนยิงโลกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอโดนไอโดน
ไอ้โดนไอ้โดน
ปกติไม่มีหรอกนะไป
ไม่มีถูก
ไปหนึ่ง
ก็เล่นใช่บอ
รู้เหมือนกันนะ
ไอ้วุฒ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 
ไอ้เว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้มันจะเป็นการบ้านนมผงไอ้สัตว์มึงมาดิดิไอ้เหี้ยที่บ้ากามแล้วไอ้วุฒเร็ว
เปิดตู้แป๊บ
ได้เขาอยู่เสียไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไอ้ไห่มึงจะไปการบ้านไหนไห่เพื่อน
ไปจูบุไหมครับ
นมผง
นมผงนมผงนมผง
เขาอยู่เสียไม่ได้เขาอยู่เสียไม่ได้
ย้ายแล้ว
นะคะพี่ตักแจ๊ก
ไอ้เหี้ยวุฒมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยวุฒ
ปกติไม่กันนะ
ปกติไม่กันไงไอ้
ปกติเขาเล่นที่ไหนเนี่ย
ก็กูถึงบอกไงสัตว์
โชคดี
เหี้ยกูว่าแม่งแปลกๆปูนมผง
ส่วนกลางมาช่วยนมผงเลยนมผงโดนหนักเลย
ไม่ต้องส่วนกลางเล่นไม่ได้
ไม่กูไม่เกี่ยวมึงไปการเลยเพื่อน
ไม่ไปช่วยกันโอ้โหอันนี้หน้าแม่งเยอะจัด
ส่วนกลาง
เออมึงเชื่อกูไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
ส่วนกลางเล่นไม่ได้
มึงติ๊กบ้านนมผงดิมึงติ๊กบ้านนมผงดิไอ้เหี้ยไห่แม่งรีบเลยอ่ะกูไอพอเป็นนมผงออกตัวอย่างแรงเลยสัตว์
เป็นพี่ลืมคำสั่งพี่ไปหรือเปล่าเนี่ยส่วนกลางห้ามเล่น
ไอ้เหี้ยไม่แต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมันบ้ากามมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยนี่มันบ้ากาม
พี่เคยเห็นเขาไปช่วยใครบ้าง
ไม่เคยไงไอ้เหี้ยแต่แม่งบ้ากาม
เป็นนมผงนี่ไปคุยด้วยนะบอกให้
เฮ้ยเอา คนดูดูดิ คนดูดู ที่รัก เพื่อนเขาแม่งไม่เคยลงไปกันบ้านให้ใครเลยเว้ยคนขาดคนเกินแม่งก็ไม่สนใจเฮียพอนมผงแบบไอ้นี่แม่งรีบไปเลยเว้ยเด้อ มึงว่ามันว่ากามปะวะไอ้วุฒ อะไรนะ ชาวติ้งหน่อยดิ
บ้ากามพันสุดบ้ากามพันสุด
เฮียกูอยากเห็นแบบลีลาแบบปูแบบ ปูทรงแอคอะไอสัตว์ <laughs> ปูทรงแอค
ปกติร้อยวันพันปีไม่ได้เล่นนะ ถูกปะล่ะพี่
ถูก ไอ้บ้านนมผงมันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไปพี่ตรงไปเลยตรงไปเลย
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
ซีเก่าอ่ะ บ้านอาเคบ้านซีเก่า
อะไรนะเธอ ไม่ใช่ครับเขาออกมาแล้วครับเธอ เอาละ วนไปวนมากูเกือบซวยคนดู กูเกือบซวย ไอ้วุฒหัวกูเกือบแตกแล้วเนี่ย
ทำไม
ตะกี้แฟนกูอยู่ข้างๆกูไงแล้วเขาก็บอกว่า
ผมรู้แล้ว
ที่รักเป็นผู้ดูแลนม
พี่รู้ไหมเขาคุยกับผมเขาบอกว่าอะไรวะ
ผง ว่า
เขาบอกว่าให้พี่อ่ะเอาออกจากบ้านนั้นเด็ดขาด
รีบมา
ใครบอก
ด่วนเลยเขาตั้งด่านหน้าบ้าน
เบบี้เหรอ
แฟนพี่ไง เออผมไปอู่อ่ะผมไปแต่งไว้ที่อู่อะ
ที่รักเธอไปบอกไอ้วุฒิเหรอบอกว่าให้เอาเขาออกจากบ้าน
บ้าน7หรือบ้าน15สักอย่างเขารู้ได้ไงวะ
ด้วยตอนนี้
พี่บอกเขาเหรอ
พูดเลยลอยเหรอ โอ้โหไม่
เขา standby หน้าบ้านพร้อมแล้ว
แต่เขาก็ยิงไม่ให้เราลุก
ไม่เป็นไรแต่กูชอบ แฟนห่วงน่ารัก
อยากเล่นครับ
เป็นไงเป็นไงคนรักแฟนเงี้ย
มึงไม่มีคนใช่ไหม
รออะไรอ่ะเขาไม่บุกกันอ่ะสองแก๊ง
คนบ้ากาม no ไอ้ไฮนะหัก
อารีนาเขายิงยับ
นี่เป็นห่วงด้วยนะเป็นห่วงด้วยนะเยี่ยปู
พี่เคยเห็นเขาเป็นห่วงบ้านใครปะล่ะ
เออ เฮ้ยไห่มึงปกติมึงไม่เคยเป็นห่วงใครเลยนี่หว่าแต่น้อยได้เยอะเรื่องของมันไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่กูก็ตีปกติ
แล้วมึงยิ้มทำไมมึงยิ้มทำไมเพื่อน
มีมึงอะยิ้มอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอ้ยอมยิ้มไอ้เหี้ยอมยิ้มหุยหุยโดนบุก
ขวัญจุยของขวัญจุยมาไหม
หุยโดนบุกยับเลย
ไม่ค่ะ
แล้วผู้ดูแล
ของผมก็ไม่มา
อยู่ ร้านกู
หรือว่า
ร้านกูโดนยิงโลกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอโดนไอโดน
ไอ้โดนไอ้โดน
ปกติไม่มีหรอกนะไป
ไม่มีถูก
ไปหนึ่ง
ก็เล่นใช่บอ
รู้เหมือนกันนะ
น้าไม่ติดปัญหากับคนชื่อกะเพรา
คุยว่าเขาไม่เล่นอ่ะ
ผมไม่ได้ชอบขี้หน้าครับคนชื่อกะเพรา
ปกติเขาไปเล่นอะไรกับใครที่ไหนเนี่ย
แต่ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นครับมาก็คือผมก็ไม่ได้คุยด้วยแค่นั้นเอง
สายเบิร์ด
งั้นขอไปเบิ่งบ้านอื่นแล้ว ความบันเทิง
เฮียพระเอกตายแล้ว
นาคาเลยครับ
ไม่แล้วเจ้าของบ้านเขาอยู่ที่ไหนล่ะไอ้เฮีย
อยู่พี่อยู่ข้างในเจ้าของบ้านไม่ออก หาไห่เฮียอะไรไห่นอนตายไปเลยไอ้เฮีย
ไอ้เฮียทำไมโลโก้มันเป็นไอ้นี่วะเนี่ย โลโก้มันเหมือนแบบ โลลิคอนเลยอ่ะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คนบ้าการ์ตูนเขาเรียกว่าอะไรนะ
นาคาเข้าไปเอานะเขาปล่อยนะ ตาเชียนอะ เต้นฟาร์ม
อะไรนะที่รัก กูใจเย็นใจเย็นเธอใจเย็นเข้าไม้หมดเลยเธอ แฟนกู toxic จัดตอนนี้ เป็นนักแสดงที่ toxic มาก
ประภาคารใช่ปะ ให้ส่งคนไปเลย
จะลามนะชอบงับคุณ สุดยอดครับ
ไปเดี๋ยวส่งน้องไปจะส่งน้อง
โลลิคอนโลลิคอน ขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ ขออนุญาตเข้าไปดู ตาย อันนี้หัวหน้าแก๊งวะนี่ น่าใช่นะ
พี่มีคนนึง
เฮ้ย
เอา แล้วเขาไม่ได้คุยกันเหรอวะไอ้เหี้ยว่าแบบพี่อาจจะขอแบบ ขอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เราลงไปชุบสภาเราไหมพี่แล้ว
ไม่ทุเรศ นี่เอาเพิ่งกลับมาด้วยโอ้โห เหี้ยเพิ่งกลับมาทีละคน
อาวุธมาแล้วมาแล้วพี่ดูช็อตนี้1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1
แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามารีไปอยู่บ้านไหน
ไม่บาน
บ้านนั้น
จบอย่างเร็วแล้วเขาไม่รู้เหรอว่าเขาต้องกลับมากัน airdrop หรือว่าเขาไม่ได้คุยกันก่อนเหรอ
จะช้าหรือเปล่า
เป็นดาราที่ toxic
drop ลงปุ๊บไปที่หน้าพุ่งมาเลยไง
จริงค่ะ เฮ้ยแล้วบ้านอีแล้วปลอดภัยดีบอกว่าโทรไปถามมันก่อน
ฮัลโหล
เฮ้ยบ้านมึงปลอดภัยปะเนี่ย
บ้านหนูปลอดภัยไหม
มีคนไปเอาปะเนี่ย
ไม่มีครับ
เมื่อไหน
มึงเจอใครแล้ว
ครับนะ
airdrop รอบเนี่ยมึงเจอใคร
ก็หนูเจอโอนี้ครับ
แล้วเขาเอาไหม
เขาบอกว่าต่างคนต่างเก็บนะ
อ๋อโอเค
ครับบอส
โอเค
ครับผม
พี่ต้องแต่พูดมาดูคาเมลอนครับคาเมลอนมาบ้านจุบุกับปีเข้ากำแพง
ไปบุกมามาก้าครับ
ตรงไอ้เนี่ยครับประตูลงรถอะครับ
ปีนได้ไม่ใช่เหรอตรงนั้นนะมันไม่ใช่บั๊กก็ถามนายกแล้ว
โอเคครับ
ปีนไม่ได้เนี่ยครับแม่
เขาไม่ให้ปีน
ต้องระเบิดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ปีนเข้าแล้วใช่ไหมจะได้อัปเดตเขา
ไม่ให้ปีนเข้าแล้ว
ไม่ให้ปีนเลยถูกไหม
ทุกกรณีใช่
โอเคงั้นจะได้ไอ้นี่เขาจะได้แจ้งเขาเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็คือถามนายกบอกว่าไอ้ตรงนี้ให้ปีนได้
ไม่ล่าสุดไม่ให้ปีนแล้ว
ไอ้นี่ออกมา
ยังครับยังท้องเสียอยู่นิดนึงครับ
เดี๋ยวพี่ต๊อกเต็กจะแจ้งเขาให้แล้วกัน
อยู่คนน้อยเหรอ
อันนี้เนี่ยหายเขากำหมัดอยู่นะแบบว่าเขาอยากนอนในดงสาวๆอ่ะ แต่โดนอุ้มแย่ออกไปอ่ะ
เดี๋ยวเรียกนมผงมารวมกันหน่อยครับ
คุณหมอ CPR อะไรก็ได้ครับ
ต้องรอ airdrop
ไม่ได้ครับ
ต้องรอ airdrop
อ๋อโอเคครับโอเค
ครับ
โหคุณตาต้านี่คุณแบบกระทืบผู้หญิงยับเลยนะครับคุณตาต้า
ขอโทษครับเดี๋ยวผมมีเงื่อนไขเขาดีกว่ารอแป๊บนึง
คุณตาต้าทำอาหารเสียทรงเลยนะ ปกติไม่ค่อยไปช่วยบ้านใครนะคนนี้
ถ้าผมเอาอารมณ์ส่วนตัวมาตัดสินได้นะผมบอกเลยผมให้ทุกลูกบ้านผมก็มาเอาเลย
โอ้ยได้ว่ะได้ว่ะดีได้
มันเป็นแนวทางแก๊งไอ้นี่
โอเค แต่
ไอ้ส้มไปดูหน่อยข้างใน
ปกติอาหารนี่คือเขาจะไม่ยุ่งอะเรื่องอะไรเลยนะครับ แต่เขาพอ
ช่วยเต็มที่เลยนะ
ใช่คือพอรู้ว่าเป็นบ้านนมผงปุ๊บเขาแบบกล้ามกระดิกเลย
ลมมาเต็มอ่ะ
รอเลยครับ
กล้ามกระดิกเลยครับงานนี้ ครับผมอ้อยขอบคุณมากครับ
ใครแบบว่าไปอุ้มเขาแยกออกมาครับเขาอยากจะนอนในดงสาวๆหรือเปล่า
กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะส้ม
ผมไม่ได้พูดเลยนะ
เสร็จแล้ว CPR เลยครับ CPR เลยครับ
ได้ยินได้ไงสโล
ครับ
ไอ้เหี้ยมันกิจกรรมกูได้ยิน
อ๋อไม่มีอะไรแล้วกัน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเผาบ้านมึงบ้างเดี๋ยว
ใจเย็น
ฮะอยู่มึงไปเล่นตุ๊กตาที่เหมืองดีกว่า
ไม่ใจเย็นนะใจเย็นเราพวก
เล่นตุ๊กตาที่เหมืองดีกว่า
ใจเย็นนะไอ้
อะไรนะเธอ อุ้ยมันเยอะมากเลยนะ เธอลองดูด
เฮ้ยแล้วบ้านเราไม่มีคนเก็บหรอ
รถกล้วยรถกล้วยไม่ใช่รถเขาสั่งรถกล้วยมาด้วยเธอ
มีคนอยู่บ้านไหม
ยอดเยี่ยมไปเพื่อนยอดเยี่ยมสวยไหม
มึงไม่ลงมาช่วยกูเลยมึงส่วนกลางมึงก็เล่นได้เนี่ย
ไม่กูไม่ได้เล่น
หมายถึงไอ้เฮียวุฒิอ่ะ
ส่วนกลางต้องเป็นกลางพี่จะตีได้ไง ตรงกลางดีกว่าครับ
เดี๋ยวจะเชื่อกับมึง
ไม่ใช่รถกล้วยรถกล้วยบุหรี่รถกล้วย
จะไปรู้ได้อย่างไร
คนนี้จีบฮาเดสคนนี้จีบฮาเดสหมอคนนี้จีบฮาเดส
หมอคนไหนจีบฮาเดส
นี่คนนี้
หมอคนนี้เหรอ
หมอคนนี้ไง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
พี่แอบเห็นป่ะพี่
ไม่เอา
ใครอากิเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อากิจีบฮาเดสเหรอ
ก็พูดเองนะ
แลเลยนะเว้ยแลเลยนะ
ครับนะ
ฮัลโหลเจ๊กว่าไง
เห็นคนในแก๊งบอกว่าน้าบอกให้ผมโทรหาด่วนนะครับ
เจ๊กเดี๋ยวต้องคุยหน่อยอยู่ไหน
เฉินครับเดี๋ยวกำลังไปหาครับนะให้ไปหาที่ไหนครับ
เดี๋ยวมาเจอกันตรงไอ้นี่ไหมตรง มึงอยู่สะดวกแถวไหน
ได้หมดเลยครับพอดีผมเพิ่งเสร็จแอร์ดรอปบ้านครับกำลังไปหา
แล้วมาตรงไอ้นี่ก็ได้ตอนนี้อยู่หน้าบ้านในเนี่ยหน้าบ้านลูกี้เก่าอะนมผงอะ
ลูกกี้เก่าเราบอกอ๋อตรงแถว2.0ใช่ไหมครับ
ใช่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 
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเลยครับ
อะไรนะเธอ เขาขี้เกียจพิมพ์มาดิ
ใครพี่ดูหาใครอะ
เยอะไหม ไอเฉินอะไรนะเธอ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยมั้งนะ ช่างเบบี้ไง แต่แป๊บนึงเดี๋ยวพิมพ์ใหม่ก่อนโอ้โหเฮียแม่งชื่อมันก็หายากนี่ไง เปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อก่อน อ่ะ เปลี่ยนก่อนขอดูแป๊บนึงเมียที่เทิดทูน ไม่ได้ไปโชด ใต้โต๊ะทำงาน
จ้า
เฮ้ยอากิ
ผมตำรวจเปิดครับ
ครับนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมีคนประมาณ
จีบอันนี้จีบฮาเดสจริงเหรอ
ของก่อนน่าจะประมาณนะ rate แถวๆนั้นแหละ
ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ไม่แต่ว่าอันนี้คือมึงต้องระวังนะเว้ย ว่าฮาเดสอ่ะมีแบบ
อยากให้
มีคือฮาเดสมันมีลูกใช่ไหมแล้วก็มีพ่อของลูกแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ คือประทังชีวิตด้วยแคลเซียมอ่ะมึงเข้าใจปะ
ความรับผิดชอบของแก๊งคนในแก๊งอะครับ
รู้ใช่ไหมว่าใคร
ผมขอเป็นอย่างนี้ดี
กี่ไม่รู้กี่ไม่รู้เลยกี่ก็
แต่เขาเลิกกันแล้วนะรู้สึกว่าจะเลิกกันแล้ว
คุณมามากกว่าผม
อันนี้เรื่องนี้กี่ก็ไม่รู้แต่กี่แค่รู้แค่กี่ไปเจอพี่เดเขาที่สภาแล้วกี่ก็คุยมาตลอดเลย
ดีแต่ว่า เอาง่ายๆนะ แฟนเก่าเขาชื่อพาโบเอสโคบา
ในกรณีที่มี
เขาประทังชีวิตด้วยแคลเซียมแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะจีบฮาเดให้ติดอ่ะมึงก็ต้องให้เขาหยุดแคลเซียม
ได้35
แค่นั้นแหละน้องพี่เป็นกำลังใจให้
ครับนะ
โอเค
ครับ
มีน้อยกว่าผม ก็คือต้องขอสู้นะครับ ผมขอดูแค่จำนวนคนพอโอเคไหมครับ ถ้าสมมติว่าบอกว่ามี35ถ้ามาครบ35เก็บได้เลยครับ ทุกลูกครับทุกลูกเลยครับถ้าผมมายืนปุ๊บแล้วคุณมายืนปุ๊บ คุณบอกว่าเนี่ยมา35พอดีผมมาไม่ถึง35หรือมา35หรือมาเกินเนี้ยคุณมีแค่เนี้ยผมให้คุณเก็บเลย35แต่ถ้าคุณมา34แล้วผมมา35ผมไม่ให้นะ อันนี้ไม่งงใช่ไหมครับ ผมเข้าใจว่าคุณมีแค่35ผมก็จะเอาบรรทัดไว้ที่แค่35พอต่อให้แก๊งผมมา40ผมก็จะนับว่าแค่35ถ้า35 35เราเท่ากันคุณเก็บเลย ถ้าผมมาน้อยกว่าคุณเก็บเลยถ้าผมมาเท่ากันคุณเก็บเลย แต่ถ้าเผื่อมาน้อยกว่าผมขอเล่นนะครับ
นี่คือต้นแบบเลยนะเนี่ยคือเนี่ยสินะที่แก๊งที่เรียกว่าผู้ใหญ่
ครับ เอาให้อยู่แล้วลูกเช้าให้เขาอยู่แล้วลูกเช้าไม่เกี่ยวนะครับ
โอเคครับ
ลูกเช้าเก็บได้เลยครับ
จริงด้วย
ผมขอดูแค่จำนวนพอ
แก๊งนี้คนก็ไม่ค่อยอ่อนกันอยู่แล้วครับ
เรียบร้อยนมผงสบาย นะเธอ
จะเหลือ33เหรอครับ
กล้วยไง
ไม่ให้เขาอยู่ช่วยก่อนเหรอ
มันจะมีเธอลองหยิบขึ้นมาดูอ่ะมันจะมีกล้วยอยู่อ่ะเธอ รสกล้วย
อ่ะ33ผมให้ครับ เท่ากับแม็กของเราคือ33นะ ถ้าผมมาเกินกว่านั้น ผมก็จะคิดว่าผมมี33ถ้าเท่ากันคุณเก็บเลย ถ้าคุณมากกว่าคุณเก็บเลย นะครับ เกณฑ์เพื่อนๆมาออนนะครับ
ใช่
บนรถน่ะนะสี
โอเคครับขอบคุณมากครับครับครับไม่เป็นไรครับ
กูชวนมารีมาอยู่นี่มารีบอกว่า ถ้ามาอยู่นี่แก๊งระเบิดแน่ฉันจะยื่นริปเปอร์
จริงเหรอ
เออ
นะคะขอบคุณค่ะ
บอกถ้ามารีไปอยู่แก๊งไหนจะยื่นริปเปอร์แก๊งนั้น
ไม่มึงอะแนะนำเขาด้วยให้เพราะว่าตอนเนี้ยมึงมีผู้ดูแลบ้านคนเดียวของเขา
กูมาคุยกับเขาตอนกลางวันแล้ว
เอ้ยเอ้ยหนู
ฮัลโหลแป๊บนึงหนูคุยธุระอยู่แป๊บ
หนูคนนี้คือผู้ดูแลบ้านของหนู ชื่อพี่ไห่
เย้ขอบคุณค่ะนะที่ดูแล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไม่กูคุยกับติมตอน
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้กันไว้ครับ
โทษทีครับโทษที
ต้องห่วงพี่
รอบนี้ถึงตัวนะ
ไม่เข้าใกล้พี่ได้หรอก
ไม่ เดี๋ยวใจเย็นๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยแต่อันนี้พี่แนะนำเลยว่าอันนี้จะเป็นพี่ไห่
ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรื่องมันลงตัวแล้วใช่ป่ะก็อาจจะเป็นพี่หัวชมพูเนี่ยแหละเขามาช่วยดูเรา แต่ว่าขอเคลียร์ก่อน แป๊บหนึ่งคือพอดีว่าผัวเขามาเคลียร์นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กับผัวเขาก่อน เดี๋ยว โอเค
แล้วเขายอมใครด้วยคนเนี้ยใช่ป่ะพี่
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมะลิ
ชื่อมารีครับ
มีคนบอกไว้ว่าไม่ให้พี่อยู่ไม่ให้พี่ดูแลบ้านหนู
ของแรงเลยนะ
ไว้แล้วลุง
ใช่มีคนโทรมาบอกแล้วใช่ไหม
นี่อารวาสเลยนะพี่ผมว่า
โอเค
เขาบอกว่าอยากให้พี่กลับไปดูแลบ้านเดิม ไม่ได้เกี่ยวกับพวกหนูไม่ได้ไม่โอเคนะแต่ว่าพี่เขาบอกมาค่ะ
อ๋อ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ